เดี๋ยวขอเสียงตบมือดังๆนะคะให้กับ KimMii Cosplay แล้วก็ Shoshang ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็เดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้แต่งเป็นอะไรและทำไมถึงเลือกตัวละครนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากคุณคิมก่อนก็ได้ค่ะยังไงเอ่ย
พี่คิมชี้มาทางหนูซะแล้วตายแล้วโอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ใครใครก่อนดี อ่าโอเค
Shoshang นะคะเย้
คิมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าวันนี้แต่งเป็นอ่าเป็นตัวละครอะไรและทำไมวันนี้ถึงได้เลือกตัวละครตัวนี้มาค่ะ
พี่คิมก่อนเลยค่ะ
ใครก่อน
โอเคค่ะ แต่งเป็นฟีบี้ค่ะ จากเกม Wuthering Waves ว่าวูว่านะคะ ที่แต่งมาก็เพราะว่าชอบแล้วก็หลงรักน้องตั้งแต่แรกเห็นค่ะ
อ่า
เป็นตัวละครที่ทำให้เราเริ่มเล่นเกมนี้ แล้วก็เกลือเรียบร้อยค่ะ
โอ้ย
ส่วนของ Shoshang นะคะ ชื่อว่ามานะนากาเสะจาก Idol Pride ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน ตอนแรก Shoshang ก็ไม่รู้ แต่ที่เลือกตัวนี้มาก็เพราะว่ายังไม่มีคน cos นี่แหละค่ะ ก็คือมีพี่ตากล้องหลายท่านป้ายยามา แล้วก็น้องมีความน่ารักในเรื่องเนี่ยเป็นไอดอลในใจหลายๆคน ซึ่ง Shoshang ก็อยากเป็นไอดอลในใจหลายๆคนเหมือนกันค่ะ
โอ้
ใน
ยอันนี้เป็นหรือยังเป็นหรือยังขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงได้ไหมคะ
โอ้โห ชอบป้ายตรงนั้นมากเลย โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ ปกติชอบแต่งคอสเพลย์แนวไหนมากที่สุดคะ
ชอบแต่งคอสเพลย์ไม่ถึงกับเป็นแนวนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบแต่งตัวละครจากเกมที่เล่น เพราะว่าเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างจะแบบว่าเยอะนิดนึงโดยเฉพาะเกมกาชาประมาณนั้นค่ะ
อ๋อชอบการแบบว่าเสี่ยงดวงนิดนึง
ใช่ค่ะละครดวงดวงเสียงเสียง
อ่า อ่า
เกมแบบกาชา Shoshang ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ก็คือคอได้ทั้งแนวอนิเมะแล้วก็แนวเกมเลย
อ่า
แต่ว่าจะเป็นตัวละครที่แบบเรารักอะไรแบบนี้
ก็คือ อ่า ก็คือได้ทุกแนวเลย
ก็
โอเคค่ะ แล้วระหว่างที่คอสเพลย์อะค่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรที่บอกว่าพีคๆบ้างไหมตอนที่คอสเพลย์สามารถแบบบอกหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะงั้นหนูก่อน Shoshang ก่อนเลยค่ะ อันเนี้ยพีคมาก มีงานหนึ่งได้ไปเป็น guest ที่หาดใหญ่อ่าทางภาคใต้ ทีนี้เนี่ยมีน้องๆกลุ่มหนึ่งวันนั้นจัดตรงกับงานที่นักเรียนจะมาที่ห้างเยอะๆพอดีค่ะ มีน้องๆกลุ่มหนึ่งเดินมาข้างหน้า แล้วก็ยืนจ้อง เสร็จแล้วก็กระซิบกัน Shoshang ก็เลยโอเคงั้นเราลองโบกมือให้เขาไหม เขาก็เดินเข้ามาแบบกล้าพูดเลยนะ แล้วก็บอกว่าพี่หน้าเหมือนพี่ Shoshang จังเลยค่ะ
เอ๊ะ
อ่ะแปลกๆนะ อ่ะ Shoshang ก็เลยบอกเขาไปว่าพี่ชื่อ Shoshang ค่ะ สิ่งที่น้องเขาทำคือกรี๊ดแล้ววิ่งหนีไปเลย อ้าว
เอ้า
วิ่งเข้าหากันก็ได้ไม่ต้องวิ่งหนี อันนี้
น้องเขาอาจจะแบบกี้แบบว่าเขินหรือเปล่า
อาจจะเป็นได้
เจอตัวจริงแล้ว
แต่ว่าเจอกันก็วิ่งเข้าใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยว Shoshang วิ่งหนีเองเว้ย
อ่า
ใช่ใช่
ขิมนี่แบบว่าชีวิตคอสเพลย์เรียบง่ายมากๆเลยค่ะนึกอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่ น่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างแบบการที่แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วเตรียมตัวแต่งตัวไพรแบบพร้อมแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังจะกดแก๊ปออกแล้วก็มาเปิดดูแชทค่ะว่าใครผิดวันค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นคนหลงวันนั่นเอง
ใช่ค่ะเคยมีอยู่
โอเคค่ะ ถ้าถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าหากว่าให้เลือกตัวละครในฝันที่อยากจะคอสสักครั้งเลย จะเลือกเป็นใครดีคะ
โห ของ Shoshang ก่อนแล้วกันนะพี่ขิมอยากลองคอสผู้ชายอ่าอยากหล่อบ้างอะไรบ้างตอนนี้
อ่า เบื่อแล้วความเป็นสาวอยากเป็นผู้ชายบ้าง
ใช่ เล็งๆพี่ยูตะไว้อยู่เพราะว่าชอบมาก
อุ๊ย
ครับเชียร์ค่ะเชียร์
ใช่ ของพี่ขิมล่ะคะ
ของทางนี้ก็เป็นตัวละครที่อยาก recos มากกว่าค่ะคือมาชูจากเซนค่ะ
โอ้อยากถือโล่ใช่ไหม
อยากถือว่า
เหมาะเหมาะเหมาะ
ใช่อยากคอสเป็นตัวร่างไหนคะร่างล่าสุดปะ
คือชอบ อ๋อร่างล่าสุด
ที่ปล่อยบินได้
แล้วก็อยากนะคะแต่เห็นแบบตัวโล่กับชุดแล้วก็คิดหนักอยู่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
อ่า อนาคตข้างหน้าก็อยากจะเห็นทั้งสองท่านแต่งเป็นยูตะนะคะ แล้วก็อยากเห็นแต่งเป็นมาชูเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ มีการจัดการเวลายังไงสำหรับคนที่เรียนไปด้วยพร้อมกับทำงานไปด้วย แล้วก็คอสเพลย์ไปด้วยค่ะ คิดว่ามีแบบวิธีไหนสามารถแนะนำเพื่อนๆได้บ้างไหมเอ่ย
สำหรับทางนี้เป็นฐานะคนทำงานแล้วละกันเนาะ ก็ทางขิมทำงานแบบว่าลักษณะงานจะเน้นแบบบริหารเวลาด้วยตัวเองมากกว่าเพราะไม่ได้มีการเข้าออฟฟิศประจำถ้าเคล็ดลับอันหนึ่งที่ขิมคิดว่าช่วยได้คือการจดบันทึกครับผมเพราะว่าถ้าเราต้องเป็นคนจัดตารางตัวเองการบันทึกไม่ว่าจะเป็นในมือถือดิจิตอลหรือว่าเป็นบนกระดาษเป็น planner เนี่ยจะช่วยให้เราจัดแบบว่ากำหนดการของตัวเองได้โดยเฉพาะถ้าเรามีทั้งงานคอร์สมีทั้งงานที่ต้องทำแล้วก็มีงานอื่นๆแบบเรียงรายมากมายก็ ลองจดบันทึกกันดูฮะ
ตอนนี้เป็นการจดบันทึกนะคะ แล้วของคุณโซแชงนะคะ
ของ Shoshang นี่พี่ขิมทำงานไปแล้วของโชแชงเรียนบ้างดีกว่าค่ะหลายๆคนอาจจะรู้ว่าโชแชงอะเรียนหมอซึ่งมันค่อนข้างจะหนักเนาะก็เพิ่งสอบ final ผ่านไปวิธีก็คือเราเรียงลำดับความสำคัญก่อนถ้าสมมติใครที่เรียนกับงานมาก่อนให้เรียนกับงานมาก่อนใครที่คอสเพลย์เป็นหลักอ่ะให้คอสเพลย์เป็นหลักต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราชอบอะไรเนี่ยเราจะหาเวลาให้มันได้เองอย่างโชแชงเรียนก็รีบทำการบ้านรีบทำงานให้เสร็จเวลาที่เหลือจะได้รีบเอามาคอสเพลย์ต่ออะไรแบบนี้ค่ะก็สู้ๆอย่าลืมพักผ่อนนะคะทุกคน
อ่าอย่าลืมพักผ่อนกันนะคะ คุณโซเชงได้กล่าวเอาไว้นะคะ โอเคค่ะก็ต่อไปนะคะไหนๆทั้งสองท่านก็มาแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้น ได้เหมือนเมื่อกี้มีกระซิบกันกระซิบกันมาบอกว่าเรามีของรางวัลแจกด้วยแต่ว่าจะแจกธรรมดาไม่ได้แต่ทั้งสองท่านก็อยู่บนเวทีกับเราแล้วนะคะเดี๋ยวขอเป็นการเล่นเกมกับเพื่อนๆที่นั่งดูอยู่เลยแล้วกันเป็นเกมง่ายๆเลยค่ะก็คือเป็นการทายชื่อตัวละครจากท่าโพสนั่นเองอ่าก็คือจะให้ทั้งสองท่านนะคะซึ่งเราจะมีโจทย์ทั้งหมดห้าโจทย์เท่านั้นค่ะก็จะให้ทั้งสองท่านผลัดกันนะคะทำท่าและหากว่าเพื่อนๆนะคะที่นั่งดูอยู่ตอบได้นะคะก็รับของรางวัลกันไปเลยบอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะเมื่อกี้ให้ทั้งสองท่านดูแล้วแล้วก็ทั้งสองท่านซ้อมท่ากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวขอเป็นข้อแรกกันก่อนเลยนะคะก็เป็นขอเป็นคุณ Shoshang ก่อนเลยนะคะอ่า
คำตอบไม่ยากแต่ท่าโพส ยาก <laughs> พร้อมนะทุกคน
อาจจะแบบปวดหลังนิดนึงใช่ไหม
อ่ะพร้อมพร้อมหนึ่ง
พร้อมไหมข้างล่างพร้อมไหม พร้อมนะพร้อมนะชูมือแล้วโอเค
พร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม เหมือนไหมเฮ้ยมีคนยก
staff คะ staff มีคนยกมือค่ะ staff
เราต้องเดินเอาไมค์ลงไปให้เขาไหมคะหรือว่าให้เขาตอบเลย
staff คะ ขอขอไมค์หน่อยค่ะขอไมค์ค่ะมีคนยกมือค่ะมีคนยกมือ
มีคนตอบได้มีคนตอบได้
มีคนตอบได้นะคะด้านหน้าของเราเลยนะคะ
แสดงว่าท่าโพสของโชแชงก็ไม่ได้แย่หรือเปล่า
เอ อมีคนตอบได้ไหม ขอฟังเสียงดังฟังชัดหน่อยค่ะว่าคุณโซแชงนะคะทอท่าเป็นตัวอะไร
อ่าจากที่เห็นน้องโชแชงทำน่าจะเป็นฮิงาชิกาตะโจสเกะจากโจโจ้ part ที่ สี่ ครับผม
วิ วิขออีกคำหนึ่งได้ไหม
ฮิงาชิกาตะโจสเกะจากโจโจ้ภาค สี่ ครับผม
นั่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เออเมื่อกี้คุณคุณซ้อมท่ากันอยู่นะคะสำหรับคุณโซแชงนะคะแบบโอ้โหเห็นแล้วปวดหลังมาก
คุ้มแล้ว คุ้มแล้วที่ปวดหลัง
โอเคค่ะเดี๋ยวไปรอข้างเวทีนะคะเดี๋ยวรอรับรางวัลนะคะโอเคค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะขอเป็นคุณขิมบ้างดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ
ก็
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะไม่ยากเลยค่ะ
ครับ
เห็นปุ๊บก็รู้เลย
อ่ะไม่ยาก โอเคค่ะถ้าพร้อมนะคะเชิญเลยค่ะ นั่งยองๆนั่งยองๆแบบนี้ค่ะอ่ะ อ่าตรงนั้นเลยค่ะ
ไอเอ่ย
วิ่งเลยค่ะวิ่งค่ะ staff วิ่งเลยค่ะ staff วิ่งค่ะ
L จาก Death Note ครับ
L จาก Death Note ใช่ไหมคะคุณยืนยันคำตอบนั้นนะคะ ถ้าคุณยืนยันก็มันโอ้โหบอกเลยว่า ขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ชอบเหลือเกินท่านั่งยองๆจริง L จาก Death Note นะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ อ่า วิทั้งสองคนเก่งมากเลยนะตั้งแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นคุณโซเชงนะคะบอกเลยว่าข้อนี้ไม่ยากค่ะไม่ยากแน่ๆใช่
ข้อนี้แจกแต้มรีบยกมือก็พอนะคะ
staff มองดูดีๆเลยนะคะใครยกมือคนแรกวิ่งเข้าหาเลยค่ะเข้าชาร์จเลยนะคะ
พร้อมนะคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม เฮ้ยฝั่งริมฝั่งริมมีคนยกมีคนยก
เฮ้ยเฮ้ย น้องนะแป๊บนึงนะมองไม่เห็นแป๊บนึงนะ
อย่างรวดเร็ว
โอ้โหแล้วเธอก็ไปอยู่ซะคืออยู่ซะแบบขอบเลย
ได้ไหมคะได้ไหมคะโคโจอะค่ะ โกโจปะคะ
โกโจนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เก่งมา
โอเคค่ะ
ก
ต่อไปนะคะก็บอกเลยว่าอันนี้ก็ไม่ยากนะคะอันนี้ก็ไม่ยาก เป็นของคุณขิมนะคะเป็นตัวนี้นะ ค่ะ
ทำยังไงนะแป๊บนึง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอเคไหนดูสิ
ไป
อ่า เฮ้ยสตาร์ทวิ่งค่ะวิ่งค่ะเร็ววิ่งวิ่ง
พี่สตาฟสู้มากนะคะ
ไอจากโอชิโนโกะป่ะครับ
ฮะ
ไอจากโอชิโนโกะ
ไอจากโอชิโนโกะเหรอคะ น่าเสียดายค่ะไม่ใช่ค่ะ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอาจจะเปิดอาจจะยังไม่ชัด
โอ้ยท่านี้เริ่มมีความชัดเจน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เริ่มมีออร่าเริ่มมีความชัดเจน
เริ่มมีการยกขาขึ้นแล้วนะ ตัวตัวอะไรตัวอะไรต้องทำท่าอย่างนี้ตัวอะไร
เราต้องใบ้ไหมพี่ขิมอุ้ยมีคนยกมือแล้วตรงนั้น เซเลอร์มูนค่ะ
เซเลอร์มูนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะโอ้โห โอเคค่ะต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายนะคะเป็นของคุณโฟเชงนะคะ
อือหือ
บอกเลยว่า
อาศัยความไว
อาศัยความไวมากค่ะ
อาศัยความไว มองแว็บแรกรู้เลยทุกคนพร้อมนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย สตาฟบอกเอ๊ะใครดีวะเนี่ย
ใครก่อนนะ ไอจากโฮชิโนโกะค่ะ
ไอจากโฮชิโนโกะนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้ทั้งห้าคนนะคะที่ตอบถูกนะคะเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับรางวัลกันเลยนะคะซึ่งเป็น
เย้
รางของรางวัลนะคะจากฟินิกซ์แม็กซ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขยับมาทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรา อ่าสื่อมวลชนนะคะตากล้องของเราเดี๋ยว เดี๋ยวขยับมาทางนี้นิดนึงก็ได้ค่ะรู้สึกว่าเราตกขอบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็สื่อมวลชนถ่ายรูปได้เลยนะคะ โอเคแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณกับทั้งห้าท่านด้วยนะคะที่ตอบคำถามของเราถูกต้องด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเกณฑ์ทั้งสองท่านด้วยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะคะเดี๋ยวเชิญน้องๆลงไปก่อนนะโอเคลงไปพักกันก่อนค่ะสำหรับเกณฑ์ทั้งสองท่านนะคะคุณโชเชงกับคุณขิมนะคะเดี๋ยวพวกเราให้ทั้งสองท่านนะคะฝากผลงานสักเล็กน้อยก่อน
อ่างั้นเริ่มจากพี่ขิมก่อนเลย
อ๋อ ก็ทางนี้ก็ KimMii Cosplay นะคะ เป็น layer เรียกว่า layer ที่ยังตัวเล็กๆอยู่ แต่ว่าก็อยากจะตั้งใจทำผลงานคอสออกมาให้ดี แล้วก็ รักในการคอสเพลย์ก็เลยอยากจะคอสเพลย์ต่อไปเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะผม แล้วก็ ยังไง ยังไงก็เดินเที่ยวงานนี้ให้สนุกแล้วก็กลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยนะคะ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณเจ้าของงานแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่เชิญ Shoshang มาเป็น Rising Star ของงานนี้นะคะ ดีใจมากๆ ขอบคุณพี่ staff ทุกคนรวมถึงพี่พิธีกรด้วยที่ทรงงานอย่างหนัก แล้วก็ Shoshang จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนที่มางานที่รักในคอสเพลย์นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่แบบนี้กับ Shoshang ไปนานๆเลย YouTube Shoshang TikTok Shoshang ไอ จี Shoshang Facebook Shoshang ทุกอย่างชื่อ Shoshang หมดเลยค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบูธอยู่ตรงนู้นทั้งสองคนเลยทั้ง Shoshang ทั้งพี่ขิมก็ไปหากันได้นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโชเชงและกับคุณขิมด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ทั้งสองคนกลับไปพักผ่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะก็ไปอุดหนุนพวกเธอได้เลยนะคะอย่าลืมติดตามพวกเธอกันเยอะๆกันด้วยนะคะใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ติดตามเพิ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะไปชวนเพื่อนมาได้เลยนะคะขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์เกสสาวสวยของประเทศไทยของเรานะ